จัดหนักมังงะ by Jookkui ภูมิใจเสนอ รีไววัลย้อนอดีตไขปริศนานะครับ นี่โดยที่ภาษาอังกฤษเนี่ยชื่อว่า Erased นะครับ Erase เติม D เติม ed อ่ะเรื่องนี้เนี่ยทำเป็นมังงะเอ้ยไม่ใช่ทำเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ live action ที่แบบว่าเป็นคนแสดงจริงด้วยนะครับเรื่องนี้เนี่ยมีการย้อนย้อนอดีตไปเพื่อแก้ไข อดีตแล้วซึ่งส่งผลต่ออนาคตคล้ายๆกับโตเกียวรีเวนเจอร์ครับแต่ว่าของโตเกียวรีเวนเจอร์เนี่ยเขาเป็นแบบว่า แก๊งอะไรอย่างนี้ใช่ใช่ไหมฮะแต่ว่าเรื่องนี้ ย้อนกลับไปเพื่อไปช่วยชีวิตของเพื่อนในวัยเด็กนะครับแล้วก็ของคุณแม่ของตัวเองด้วยนะครับ ผมอยากจะให้ดูเล่มหนึ่งนะฮะ ปกเขาเจ๋งมาก ปกเขาเจ๋งมากนะครับเพราะว่าทำไมฮะ เนี่ยฮะกลางกลางออกมานะครับ นี่คือตัวเอกของเราฮะ ตัวเอกของเรานะครับเป็นคนที่ย้อนอดีตได้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยไอ้นี่คือวัยเด็กของเขานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูปกก่อนแล้วกัน เนี่ยฮะนี่คือตัวเขาในวัยเด็กแล้วก็เดินสวนกับ เพื่อนผู้หญิงในวัยเด็กครับสังเกตไหมฮะอาจารย์คนนี้วาด ประมาณนี้อีกแล้วคือเนื้อเรื่องมันแบบว่าเป็นเด็ก นะฮะ เนี่ยครับแล้วเสร็จปุ๊บปกปกในฮะ เพื่อนผู้หญิงไม่อยู่แล้วครับมีแต่กระเป๋าตกอยู่นะครับเพราะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ฮะ เสียชีวิตครับตายฮะตายเลยครับ เนื่องเนื่องจากว่าโดนแบบ ทารุณกรรมใช้คำนี้ดีกว่าโดนทารุณกรรมครับ นะฮะ เนื้อเรื่องเต็มๆของเขาเนี่ยคือ เนี่ยฮะนายคนนี้เนี่ย นะครับทำอาชีพหลายอย่างนะครับเป็นแบบว่าคนที่ไม่ประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่เขียนการ์ตูนด้วยนะครับแล้วก็ไปส่งพิซซ่าด้วย นะครับ อ่าโดยที่เนี่ย ชีวิตประจำวันของของเขาเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้โดยบ่อยๆนะครับคือเขาจะมีความสามารถที่เรียกว่า revival เรียกว่าความความสามารถได้ได้ได้ไหมคือมันเกิดกับชีวิตของเขาเองฮะ นี่ฮะอย่างเช่นนะครับตอนนี้คือเห็นเด็กกำลังหยิบธงจะข้ามถนนใช่ไหมฮะผ่านมาที่เจอเด็กหยิบธงจะข้ามถนนอีกแล้ว นะฮะผ่านมาที่เขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันต้องมีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแน่นอนนะครับจาก สิ่งที่เขาพบเจอมาบ่อยๆในเหตุการณ์ revival ที่เขาเรียกนะครับ แล้วก็เนี่ยนี่ฮะเขาก็เลยอดรนทนไม่ได้เพราะว่ามัน revival มา สามสี่ ครั้งแล้วเขาเลยแบบว่าหาจุด พลิกผันจุดเปลี่ยนแปลงตรงนั้นนะฮะเขาเลยแบบว่าเอ๊ะน่าจะเป็นเด็กคนนี้หรือเปล่านะฮะเขาเลยให้เด็กคนนี้เนี่ยไปข้ามถนนช่วงอื่นปรากปรากฏว่าฮะ เนี่ยฮะรถบรรทุกฮะสิบล้อชนตุ้มตรงที่เด็กเคยอยู่ตรงตรงนั้นคือถ้าเขาไม่มาช่วยเด็กคนนี้เด็กคนนี้ก็จะตาย นะครับโดยที่เนี่ย ตัวเขาเองเนี่ยขับไปเตือน คนขับรถสิบล้อฮะแต่ว่าคนขับรถสิบล้อหลบในฮะหลับในไม่ใช่หลบในหลับในฮะหลบในหลับในหลับใน ไปเตือนคนขับฮะปรปรากฏว่าตัวเองโดนรถสวนมาชนฮะกระเด็นเข้าโรงพยาบาลไปเลย นะครับกระเด็นเข้าโรงพยาบาลไปเลย ก็มันทำให้ นะฮะเด็กผู้หญิงคนนี้คือคนที่ส่งพิซซ่าด้วยกันฮะมาเยี่ยมรู้สึกเหมือนจะมีใจให้ นะครับแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเขานึกไปถึงอดีตนะฮะเพื่อนผู้หญิงคนนี้เนี่ยคนนี้ฮะที่อยู่หน้าหน้าปกเนี่ยเสียชีวิต นะฮะจากการโดนทารุณกรรมนะครับโดยที่ไม่มีใครเอะใจอะอะไรเลยนะฮะนี่คือคุณแม่ของพระเอกที่บอกว่าเอ๊ะ สมัยก่อนเนี่ยเคยมีเพื่อนของลูกนะบอกว่าโดนทารุณกรรมแล้วก็ลูกเหมือนเคยพูดอะไรกับแม่แต่ว่าแม่ไม่ได้สนใจนะครับคิดว่าเด็กมันเพ้อเจ้อนะครับกลายเป็นแบบว่า จากการที่เขารีไววัลบ่อยๆนะฮะช่วยเด็กคนนู้นด้วยช่วยเด็กคนนี้ฮะนี่ตกมาจากปล่องลิฟต์ฮะเพราะว่าไปวิ่งเล่น นะฮะไปช่วยเด็กเสร็จปุ๊บก็เลยกลายเป็นแบบว่า อยู่ดีก็นึกถึงเรื่องเพื่อนผู้หญิงในวัยเด็กครับ ก็เลยกลายเป็นแบบว่าอ้าวทีนี้ฮะรีไววัลไปไกลเลยฮะย้อนไปอดีตเมื่อสิบแปดปีก่อนนะฮะ สิบแปดปีที่แล้วนะครับเขาก็นึกเรื่องของเพื่อนผู้หญิงในวัยเด็กเขาขึ้นมาได้เขาก็เอ๊ะทำไมเขาไม่เอะใจเลยนะครับว่า เดี๋ยวนะฮะมันจะมีช่วงหนึ่ง เนี่ยครับ อยู่ดีคุณแม่เขาโดนแทงฮะก็เลยกลายเป็นแบบว่าเป็นจุดที่ เหมือนตัวเขาเองเนี่ยอยากจะย้อนกลับไปมากๆนะฮะเพ่งกระแสจิตต้องย้อนกลับไปช่วยแม่ต้องย้อนกลับไปช่วยแม่ใครฆ่าแม่ นะฮะกลายเป็นแบบว่าเขาย้อนไปนู่นเลยฮะตั้งแต่สมัยเด็กเลยครับ ย้อนไปสมัยเด็กเลยทีนี้เนี่ยเขาก็จะไปสืบ เรื่องของเพื่อน สมัยเด็กเนี่ยครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ นะครับทำให้แบบว่าเนี่ยฮะ เขาก็ไปช่วยนะฮะนี่คือมีเด็กผู้หญิงอยู่นะครับแล้วก็ปกอันนี้สองคือไม่มีฮะมีคนมา จัดการเด็กฮะเด็กไม่อยู่อันนี้คือมีเด็กอยู่นะครับนี่อ่ะอันนี้มีเด็กอยู่อันนี้ เด็กไม่อยู่นะฮะเพราะโดนจัดการไปแล้วนะครับปกนอกปกในเนี่ยโอ้โหเขาทำได้ดีมากเขาทำได้ดีมาก กลายเป็นแบบว่าตัวตัวเอกเนี่ยครับย้อนกลับไปในอดีตเพื่อ คือเรื่องราวมันซับซ้อนเรื่องราวมันซับซ้อนด้วยนะครับนอกจากเนี่ย แม่แม่ของเพื่อนในวัยเด็ก เด็กผู้หญิงคนนั้นนะครับคือดูเหมือนแกจะเป็นแบบจิตจิตหน่อยๆฮะจิตจิตหน่อยๆนะครับทำทำร้ายลูกด้วยนะครับแล้วเหมือนแฟนใหม่แม่เนี่ยก็แบบว่าเพี้ยนเพี้ยนพอนะนี่ฮะจับลูกตัวเองกดน้ำนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น นะฮะแล้วก็มีแผลเต็มตัวเลยก็ไม่ไม่ได้มีใครสนใจ นะฮะกลายเป็นแบบว่าย้อนเวลากลับไปเนี่ยก็เลยต้องไปช่วยเพื่อนคนนี้ครับซึ่งมันส่งผลต่อในอนาคตนะเพราะว่า คนร้าย ที่โดนจับไปไปเนี่ยคุณแม่พระเอกเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบว่ากึ่งกึ่งเป็นตำรวจเป็นนักสืบอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับ แล้วก็คุณแม่เนี่ย ดู คนผิดไปทำให้แบบว่าคนร้ายที่เป็นตัวจริงเนี่ยโดนปล่อยลอยนวลไปฮะกลายเป็นแบบว่า คนที่ชื่อยูยูกิอ่ะเป็นแบบว่าเป็นเพื่อนรุ่นพี่ ของพระเอกในสมัยเด็กเนี่ยกลายเป็นแบบว่า เนี่ยฮะหนึ่งหันหน้าอันหนึ่งหันหันหลังนะฮะปกก็ทำดี นะฮะกลายเป็นแบบว่าคุณยูคุณยูกิที่เป็นเพื่อนผู้ชายเพื่อนรุ่นพี่ผู้ชายสมัยเด็กของพระเอกเนี่ยโดนข้อหาว่าเป็นคนฆาตกรรมแทนก็คือพูดง่ายจับผิดตัวฮะ การที่พระเอกของเราย้อนกลับไปครั้งนี้เนี่ยทำให้แบบว่าแก้ไขปัญหาเพื่อนในวัยเด็กก็ไม่ตายแม่ตัวเองก็ไม่ตายหรือเปล่านะครับ ไปช่วยเพื่อนไปช่วยแม่นะครับแล้วก็ไปช่วยเพื่อนรุ่นพี่ผู้ชายที่ชื่อยูยูกิด้วยสมัยก่อนก็ไปชวนเล่นกันอยู่ อะไรประมาณนี้นะครับ เนี่ยฮะแล้วก็เนี่ยครับ คือคนร้ายมันทำหนักขนาดแบบว่าเผาบ้านด้วยดด้วยฮะย้อนกลับมาปุ๊บอ่ะช่วยแม่ได้แล้วแต่ว่าแม่กลายเป็นโดนเผาไฟแทนฮะเป็นเผาเผาบ้านแทน นะครับแล้วก็คนที่รู้จักก็โดนหมดเลยทุกคนนะครับ พอ แก้อดีตปุ๊บกลับมาปัจจุบันมันก็กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะฮะนี่ฮะกลายเป็นบอกว่าอยู่ดีเป็นผู้สงสัยผู้ถูกสงสัยซะซะงั้นน่ะโดนจับซะงั้น นะฮะโดนโดนจับซะงั้นก็เด็กผู้หญิงคนที่ ทำร้านพิซซ่าด้วยกันนะครับก็บอกว่าไม่จริงอ่ะ นะฮะสุดท้ายเขาก็ต้องย้อนกลับไปอีกครั้งนะครับย้อนไปหลายหลายครั้งมากย้อนกลับไปย้อนกลับมานะฮะ นี่ปกเล่มสี่ ก็คือกลายกลายเป็นว่าเขาย้อนกลับไปอีกทีต้องทำให้หนักกว่าเดิม นะฮะก็คือไปช่วย หลบจากบ้านออกมานะฮะไปหลบบนรถ นะฮะนี่คือไม่ไม่ได้หลบในรถอันนี้คือหลบในรถ นะฮะอันนี้คือ ไม่ไม่ไม่ได้มาช่วยอ่ะก็เลยไม่มีใครอยู่ในรถนะครับอันนี้มาช่วยนะครับก็เลยมาหลบในรถนะครับก็กลายเป็นแบบว่า ไปเปลี่ยนแปลงแก้ไข อดีต นะฮะประมาณนี้แต่ว่าคนร้ายก็เหมือนกับแบบว่าไม่ได้ ย่อท้อในการทำความเลวเลยอ่ะคนร้ายก็พยายามทำความเลวต่อไปเรื่อยๆมันน่าแปลกตรงนี้ฮะแทนที่แบบว่าพระพระเอกเราพยายามแค่ไหนเนี่ยมันก็แทบจะไม่ดีขึ้นเลยฮะโดยที่เดินทางมาเล่มห้า เล่มหก นะฮะ เล่มเล่มเจ็ดเนี่ยผมว่าปกสวยสุดเลยเอามาขึ้นปกนะฮะนี่ฮะปกสวยมาก ก็อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องราวประมาณว่า Butterfly Effect เนี่ยแหละครับมันทำให้ นะฮะนี่ อันนี้ ปกเหมือนเดิม ปกเหมือนเดิม อันนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะปกเหมือนเดิม นะฮะอย่างน้อยก็กล้าที่จะลงมือทำนะครับ เนี่ยครับ คนร้ายนะฮะเจอกับคนร้าย นะครับ จริงๆแล้วก็กลายเป็นว่าคนที่คิดว่าน่าจะเป็นคนร้ายอ้าวไม่ใช่คนร้ายหักมุมนิดนึงนะครับแต่ว่าตอนตอนตอนจบเนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างจากที่เดาได้สักเท่าไหร่ นะครับไม่ได้ต่างจากที่เดาได้สักเท่าไหร่ก็คือจบอย่าง สมบูรณ์ฮะ จบอย่างสมบูรณ์ อ่านะครับโดยที่มีทำเป็น live action ด้วยนะครับก็คือภาคคนแสดงนะครับก็แนะนำว่าอยากให้เพื่อนๆลองไปหากันอ่านกันดูนะครับทั้งมังงะ แล้วก็ตัวที่เป็นนักแสดงแสดงด้วยนะครับไม่อยากจะ spoil เยอะกว่านี้นะครับเพราะว่า spoil ยับเลยฮะ เนื้อหาที่เล่านี่คือ spoil ยับเลยนะครับก็ สนุกนะสนสนุกนะถึงแม้หลายคนจะบอกว่า ดูดูแลตับพัง นะฮะ ดูแล้วตับพังอ่านแล้วตับพัง <laughs> ปวดตับกันตามๆไปนะฮะผมแต่สำหรับผมส่วนส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าอ่านแล้วเอ้ยสนุกอ่ะคือเขามีแบบว่าสอดปมใส่จุด ถ้าให้ถ้าให้เทียบกับโคนันนะผมว่าคล้ายๆกับโคนันอยู่คล้ายๆกับโคนันอยู่แต่ว่าเนื้อเรื่องเนี้ยมันแบบหนักหนามากหนักหนากว่าแล้วก็เป็นเรื่องหลักเรื่องเดียวนะครับไม่ใช่เรื่องย่อยๆแบบโคนันที่ไม่ใช่แบบว่าโอ้โห เวอร์วังอลังการแบบโคนันแต่รู้สึกว่า เก่งนะเด็กเก่งนะครับโดยที่ตั้งแต่เกาะมรณะแล้วนะครับคนวาดก็วาดให้เด็กรู้สึกเก่งเก่งจังแต่กลายเป็นแบบว่าพอเป็นเรื่อง รีไวเวลเนี่ยมันกลายเป็นแบบว่า อ่าเป็นย้อนอดีตก็เลยเก่งนะครับก็รู้สึกสนุกสนานนะครับเวลาอ่านก็รู้สึกประประทับใจมากนะครับเรื่องเรื่องนี้โอเคนะครับผมให้คะแนนสูงเลยฮะ นะครับแนะนำว่าให้เพื่อนๆหาอ่านนะครับตอนนี้ถึงเล่มเก้าจบแล้วนะครับซื้อมาสักพักแล้ว นะครับคุณมิสเตอร์เจบอกว่ากระดาษอะไรครับเรื่องนี้เอ่อ กระดาษเขาเรียกว่าอะไรฮะกระดาษ proof เหรอใช่ไหม เขาไม่เขียนมันกระดาษเงี้ยครับเป็นกระดาษธรรมดาเงี้ยครับ นะฮะเป็นกระดาษธรรมดาธรรมดาแบบเนี้ยฮะ ผมว่าก็ใช้ได้อยู่นะก็ไม่บาง ไม่ไม่ได้บางอะไรนะครับ ทั่วไป ทั่วไป นะครับ ก็ปกมันถูกนะแล้วก็ ช่วงนี้รู้สึกว่าไม่รู้ดิหมดแล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆต้องลองไปหาดูนะครับเป็นเรื่องที่อีกอีกเรื่องนึงน่ะที่สนุกนะครับแล้วก็น่าสะสม สำหรับวันนี้ Jookkui และน้องแมวลาไปก่อน bye bye ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่นะฮะ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ Subscribe จัดหนักมังงะ by Jookkui สวัสดีครับ